สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC พลังเงียบทุกคนเลย มื้อนี้อีหลาน้อยไปเยี่ยมพ่ออชิตะ คุณหมออุ๋งอิ๋งไปเยี่ยมพ่ออชิตะเพิ่นป่วยเนาะ ได้โอกาสมื้อนี้ได้เวียนกลับคืนภาคอีสานแล้ว หลังจากเล่นอยู่กบินทร์เนาะ เพิ่นก็กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อฮักพ่ออชิตะเพิ่นป่วยหลายมื้อบ่ได้ไปนำลูกสาว คือสิเหงาแล้วล่ะ ลาวเคยติดตามตลอด ไปเบิ่งว่าคุณหมออิ๋งสั่งคนไข้ว่าจั่งใดแหน่ ไปฟังกันพี่น้อง
เดี๋ยวหมอสิตรวจให้เด้อ ไหน ห้ามกินซอยจุ๊
เคย
ห้ามกินเบียร์ ห้ามเที่ยวร้านอาหาร ห้ามไปติดสาว โอเคบ่ นอนเท่านี้ นอน
นี่ล่ะพี่น้อง ก็คือความผูกพันระหว่างพ่ออชิตะกับครอบครัวอีหลาเนาะ เพิ่นไปไสมาไสนำกันตลอด คุณหมอบอกว่าห้ามกินซอยจุ๊ว่าซั่น และที่สำคัญห้ามไปติดสาวพุ้น เพิ่นว่าห้ามไปคาเฟ่ โอ้ย พ่ออชิตะถืกใจหัวเราะคึกๆๆๆ พี่น้องเอ้ย ลูกสาวเป็นห่วง ห้ามกินซอยจุ๊ เพิ่นว่า เพิ่นมักกินซอยจุ๊หลาย คุณหมอสั่งเด็ดขาด ห้ามกินซอยจุ๊ เพิ่นว่า ห้ามเข้าร้านอาหาร ห้ามไปเที่ยวผู้สาวพร้อม เพิ่นว่า คุณหมอสั่งอย่างเด็ดขาด ต้องเชื่อหมอเด้อ พ่ออชิตะสิได้หายเร็วๆ บ่เชื่อหมอเดี๋ยวหมออิ๋งจับฉีดยาเด้อเจ้า เป็นความน่าฮักเนาะ สำหรับครอบครัวอีหลากับพ่ออชิตะ เพิ่นก็ดูแลเบิ่งแยงกันมาตั้งแต่อีหลาเข้าใหม่ๆ พู้นล่ะ จนทุกมื้อนี้ เพิ่นก็นำอีหลามาตลอด ดูแลกันมาตลอด ส่ำเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วทุกมื้อนี้ ไปไสมาไสก็ไปนำกันตลอด ช่วงหลังนี่เพิ่นป่วยเพิ่นบ่ได้ไปนำพ่อ บ่ได้ไปนำอีหลา จนบอสโจมื้อนั้นโพสต์ว่า เซาได้แล้วเด้อพ่อเอ้ย หลังเวทีคิดฮอดแล้ว เพิ่นว่า อย่าให้ฟ้าวมาหลังเวที คือทุกงานยามหยังก็ซ่างต้องมีพ่ออชิตะ ถือกระเป๋าให้ลูก ถือกระเป๋าเครื่องสำอาง ถือสัมภาระอิหยังที่ทุกอย่างให้ ทุกคนจะสังเกตเบิ่งบ่ว่าพ่ออชิตะเนี่ย เวลาเลิกงานแล้ว หรือว่าสิเข้างานเนี่ย ถือแล้วกระเป๋า บ่มีว่าไม่จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางเนี่ย ถือให้ลูกสาว ถ้าสิกลับขึ้นรถกลับบ้านก็สิถือของให้ลูกตลอด ไปนำอีหลาตลอด เป็นหน้าเวทีนี่ คือสิเบิ่งตลอด เบิ่งแยงอีหลาตลอด ตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆ จนทุกมื้อนี้ ช่วงหลังเพิ่นบ่ค่อยสำบายก็หายไวๆ เด้อพ่อเด้อ สิได้ติดตามลูกสาวอีกต่อไป เมื่อลูกสาวไปหาก็สิเซาแล้วล่ะป่านนี้ ยิ้มปุยๆ แล้ว คุณหมอสั่งห้ามเราต้องเฮ็ดตามเด้อพ่อเด้อ อย่าไป นี่ลูกสาวเด้ ลูกสาวสั่ง หมอสั่งแล้วต้องทำตามด้วยพ่ออชิตะจะได้หายได้เร็วจะได้ไปเห็นบรรยากาศ บ่เห็นพ่ออชิตะซ้ำขาดบรรยากาศไปอันคนคนหนึ่งเลยแหละเพราะว่าถ้าเห็นอีหลาอยู่ไสต้องเห็นพ่ออชิตะนำตลอดสำหรับ พ่ออชิตะเนาะเพิ่นก็ติดตามกันมาแต่โดนโดนนานแล้วพี่น้องตั้งแต่อีหลาเขาใหม่ๆพุ่นล่ะ เป็นคนดูแลซ้ำเป็นคนดูแลคนหนึ่งเลยแหละในสำหรับครอบครัวของ แม่น้อยเนาะบ่ว่าจะงานบุญงานหยังงานสื่อสารเพิ่นประสานเพิ่นเฮ็ดให้ทุกอย่างซ้ำเป็นผู้เบื้องหลังความสำเร็จของอีหลาอีกคนหนึ่งเป็นพ่อฮักของอีหลาอีกคนหนึ่งที่ support อีหลามาตั้งแต่แรกโดยที่บ่ ต้องการอีหยังตอบแทนเลยพ่ออชิตะพ่อกานต์ชัยอีหยังสิพ่อลุง เพิ่นน่ะเพิ่นอยู่นำกันมาตั้งแต่แรกๆแล้วตั้งแต่ที่เฮาเห็นเนาะตั้งแต่ติดตามเพิ่นมาสิเห็นเพิ่นมาตลอดก็ขอให้พ่ออชิตะหายป่วยเร็วๆเด้อไผบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้อง พายุกับเขาช่วงนี้ฤดูฝนพายุเขาหลายเดี๋ยวเห็นบอสโจบอกว่ากลับจาก หลังจากนี้ไปแล้ววันที่17ซ้ำสิเปิดวงใหม่แล้ววันสิเปลี่ยนเอฟเฟกต์ใหม่เปลี่ยนโชว์ใหม่สั่งชุดใหม่ชุดอีหลาใหม่ซ้ำเปิดวงใหม่เดี๋ยวเฮาคอยติดตามว่าเพิ่นสิไปจัดอยู่ไสยังไงอะไรยังไงเนาะสำหรับ เพิ่นไปทั่วกรุงเทพอันใดผิดพลาดอันใดบ่ดีอันใดบ่ดีเพิ่นก็สิมาปรับเปลี่ยนใหม่ให้เราเฮารอเบิ่งว่าอันนี้ขนาดส่ำนั้นเพิ่นว่ามันยังบ่ดีอยู่ ยังดีส่ำนี้สำหรับเฮา
แบบ
แต่จะบอกให้ว่าควรปรับปรุงเรื่อง อันนี้นะเรื่องควันน่ะควันบ่หอดล่ะจักเทื่อ
ฮะ
ควันกู้บู้น่ะบ่หอดล่ะจักเทื่อ
มันเบิดเลย
ออกแต่ลม
เอามาขึ้น
แต่ก็บอกอยู่ว่าจะเปิดแล้วสิเปิดได้ล่ะบ่ออกแต่ควัน
บ่เอา
ควันบ่ออกออกแต่ลม
เอาเพลงแรกก็จัดเต็มมันเบิดเพลงแรกพอดี
บ่แม่นดอก
ก็เบิดเพลงแรก
มันบ่ใช่
เบิดเพลงแรก
มันบ่ใช่นะแนวจังสิบอก
โอ้ ให้ว่า เปิดมือไหมเอาเปิดวงใส่เข้ามาเปิดวงรอบสองวันที่17ตุลาคม
ครับ 17 ตุลา
เดี๋ยวหาสถานที่
อืม
เปิดวงรอบสองใน17ตุลาคม
อืม
ใส่เข้ามาเปิดวงรอบสองเลย
อ่า
เพราะว่ามัน ไม่มาทั้งกราฟิกทั้งอย่างนาน
ทุกอย่าง
อย่าไล่งูเหลือมเด้อ เมาเสียแล้วบ่สิเมาไฟเฮาเด้
<laughs> อืม
ทั้งชุดอย่างเงี้ยเราตัดมาตรงปกบ้างอย่างเงี้ยเราไม่ทันบ้างมันก็เลย
อืม ขัดใจอยืนพ่อ
ถามมาอีกส่วนหนึ่งก็คือเอาตรงเนาะ
มันมัวสวง
แต่คู่เอบ่เสีย เนาะมันน่าคือว่าคู่เอเราบีบงานเรา บิวงานดีนะ
ครับ
เอาไม่ว่ากัน 17 ตุลา
ครับบ่ว่ากัน
17 ตุลาแม่นวันที่ 17 ตุลาเดี๋ยวกำลังหา สถานที่
ครับ
ถือว่าเปิดฤดูกาลใหม่เลยเพราะว่า
อืม
แล้วโชว์อย่างเงี้ย อย่างโชว์อย่างมันมีอะไรเพิ่มมาเพิ่มเติมอีกนึงสินะมีโอ้ แล้วอาจจะเปลี่ยนดีเด้อาจจะเปลี่ยนเพลงอีกได้ป่ะเนี่ย
อืม
อาจจะมีเปลี่ยนอีกกระซ้ำเปิดวงใหม่แล้วยังไงเนี่ย
17
กราฟิกกับไม่ไปพบคนเยอะบาท
ถ้าเกิดเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นความผิดพลาดว่า หรือมันต้องปรับตรงนี้เบิ่งตรงนี้ตรงนี้เป็นจั่งใดรับรองว่า หลังจากที่กลับมาโดมมาบ้านพัก บอสโจเพิ่นก็สิได้ปรับเปลี่ยนไอ้อันนี้จักหน่อยมันสิเป็นลักษณะแบบใดอาจสิดีขึ้นกว่าเก่าคักกว่าเก่าสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ก็ FC ทุกคนรอชมรอเชียร์เนาะพี่น้อง สำหรับไอ้สาว
อยู่
เอาคลิปนี้ให้ท่านติดตามฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกดกระดิ่งเกณฑ์นำเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปแต่เอาคลิปนี้สวัสดีค่ะ